โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับพอดี คลิปนี้ก็เกิดจากความซนของผมอีกแล้วนะฮะ ก็ จากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆ จากที่เราลองนี่เลยนะครับ w o r s e r นะฮะ Glock 41 เนาะตัวนี้นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากทางสำนักของเราเนาะ ก็ทำมาสำหรับใส่กับ Glock 41 นะครับ Gen 4 เนาะ ทีนี้นี่นะฮะ Glock 41 Gen 4แต่ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดู ปืนเคลียร์หมดแล้วนะฮะปืนเคลียร์ก่อนที่จะถ่ายทำแล้วนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับเพื่อนๆ Glock 34 นะฮะ Gen 4ทีนี้สำหรับ 41 นะฮะ Glock 41 นะเนี่ยตัวนี้รูใหญ่เพื่อนๆดูตรงนี้รูใหญ่ลูก 45 นะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับพอดีนะครับ ไม่หล่นเนาะเพื่อนเนาะ ก็ ผมก็มีความคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะใส่กับ 34 ได้เนาะนี่รู 9 มม <laughs> มันจะน่าจะใส่กับ Glock 34 ได้เหมือนกันเนาะเพราะนั้น ผมก็เลยลองดูนะท่านเพื่อนนี่ เขย่าก็ไม่ลงนะครับ นี่ fitting พอดีนะฮะเพื่อนๆ Glock 34 กับ Glock 41 นะฮะสำหรับซองที่ออกจากทาง สำนักเราไปนะฮะก็ใส่ได้ทั้งสองปืนเลยเนาะก็ประหยัด ไปอีก หนึ่งชุดเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มี Glock 41 อยู่แล้วนะฮะที่บ้านแล้วก็มี Glock 34 อยู่แล้วนะฮะก็ สามารถ ใช้ซองอันนี้ฮะ ใส่แข่งหรือใส่ซ้อม ทั้งสองกระบอกได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น 34 นะครับ34 Gen 4 นะฮะมันจะมี port มีช่องนี้นะฮะตรงสไลด์เนาะไม่ใช่ port แล้วก็ Glock 41 นะฮะย้ำว่าต้องเป็นซองของ Glock 41 เท่านั้นนะฮะถึงจะใส่ 34 ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น 41 กับ 34 นะฮะ สไลด์นะฮะจะเท่ากันเนาะเพื่อนๆความหนาของสไลด์จะเท่ากันจะต่างกันตรงที่เฟรมนิดนึงนะฮะ ความหนาของเฟรมนิดหน่อยนะฮะนิดเดียวไม่เยอะ ไม่เยอะนะถ้าเพื่อนๆดูตรงท้ายมันเนาะ ไม่เยอะนะฮะ นี่ ก็ ใส่ได้นะครับประหยัด ตังไปอีกหนึ่งชุดเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มี 41 อยู่นะฮะ ไม่ต้องไปซื้อซอง 34 เลยนะฮะถ้าเอาซองจากทางสำนักเราไปก็ นี่ถอด 41 เอา 34 ใส่ใช้แข่งได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าตัวนี้ก็ใส่ 17 ได้ด้วยนะฮะ17 ก็ใส่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าใส่ 34 ได้ก็ใส่ 17 ได้นะฮะเพื่อนก็ประหยัดไปอีกเนาะ ใส่ได้ตั้ง 3 กระบอกเลยนะฮะ41 34 แล้วก็ 17 เนี่ยใส่ได้แน่นอนครับ เพราะ 17 กับ 34 ต่างกันที่ ความยาวของลำกล้องกับสไลด์แค่นั้นนะฮะ 17 จะยาวอยู่แค่นี้เสมอเฟรมเนาะเพื่อนแต่34 ก็แค่ยื่นลงมา เพราะนั้นซองนี้ confirm ว่าใส่ 17 ก็ได้นะฮะใส่ 17 ก็ได้นะครับ เพราะนั้น ใส่ได้ 3 เบอร์เลย เอ้ยไม่ใช่ 3 ได้ใส่ได้ถึง 3 กระบอกเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ย41 ถอด เอา 34 เสียบ <laughs> มี 17 อีกกระบอกหนึ่งก็เอา 17 ใส่ได้เลยนะฮะ นี่ซองเดียวอเนกประสงค์มากนะฮะเพื่อนๆนะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ